ต้องยึดศูนย์กลางกายให้ได้ ปล่อยทุกสิ่ง ไม่ติดอะไรเลย ทั้งคน สัตว์ สิ่งของ ให้เป็นอิสระจากทุกสิ่ง ต้องเป็นตัวของเราเอง ศูนย์กลางกายห่างจากปากช่องจมูกแค่ศอกเดียว เราต้องไปครอบครองศูนย์กลางกายให้ได้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สรุปไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ เราต้องไปครอบครองคำนี้ให้ได้ เป้าหมายของเราคือต้องยึดศูนย์กลางกายให้ได้ ปล่อยหลุดปล่อยพ้น ทิ้งชีวิตไปเลย ถ้าเรารักตัวเอง รักที่จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เราต้องยึดศูนย์กลางกายให้ได้ ถ้าของที่อยู่ในตัวเรา เรายังยึดครองไม่ได้ ก็ไม่เรียกว่าเป็นของเรา เข้าพรรษาเข้าถึงธรรม